ลุงครับข้าวที่สมบูรณ์เนี่ยเขาดูกันยังไง
ข้าวสมบูรณ์เนี่ยที่ใช้โสมแดงนี่นะเนี่ยเนี่ยเมล็ดจะใส
ครับ อืม
ลีบจะไม่ค่อยมีและใบธงเนี่ยจะสุกที่หลังรวง เนี่ยที่สุกที่หลังรวงลีบก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมี
อืม
น้ำหนักก็จะเยอะเนี่ยน้ำหนักก็จะดี
อืม
เนี่ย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 น้ำหนักก็จะดีเนี่ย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 มาเนี่ยลีบมันไม่มีลีบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้นะ อ๋อ ดีดีทุกเม็ดใช่ไหมลุง
ดีทุกเม็ดเลยเนี่ยดีทุกเม็ดเลยนะเนี่ยดีเนี่ยเนี่ยืเนี่ยเนี่ยแสดงว่าข้าวสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย
อ ม อืม
เนี่ย เนี่ย อืม
อ๋อ อย่างอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าข้าวสมบูรณ์ใช่ไหมลุง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าวสมบูรณ์เต็มที่เลยเนี่ยเนี่ยมัน
โอ้โหเม็ดเม็ดเม็ดเสียมีไหมครับลุงเนี่ย
เม็ดเสียวจะไม่ค่อยมีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดจะใสสะอาดเนี่ย
อืม แล้วเต่งเนาะ
เต่ง เนี่ยดูที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยจะเหมือนกันเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
เม็ดมันเต่งมากเนาะ
เนี่ยเนี่ยเม็ดเต่งเต่งเนี่ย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 ดูที่เนี่ย
อ
อืมื
ม โอ้โห
เนี่ยดูดิเนี่ยเม็ดจะเต่งเสมอกันเนี่ย
อ๋อ เม็ดเสมอกันมาก
เม็ด